เอาอะไรเป็นเกณฑ์วัด สวยขนาดนี้เป็นนางงามไม่ได้ เฉลยแล้วใหม่ดาวิกา ถูกผู้ใหญ่มองหัวจรดเท้า โดนไล่ไปเป็นดาราประกวดไม่ได้เพราะสาเหตุนี้นางเอกดังใหม่ดาวิกาเฉลยแล้ว สวยเป๊ะขนาดนี้ทำไมไม่ได้เป็นนางงามตามความฝันวัยเด็ก จากที่ก่อนหน้านี้นางเอกชื่อดังใหม่ดาวิกาโฮเน่สร้างความฮือฮาด้วยการแปลงโฉมครั้งใหญ่จัดเต็มกับลุคนางงามสวมมงและชุดราตรีสุดอลังจนแฟนๆพากันเข้ามากดไลค์ให้ในความสวยทะลุจักรวาลพร้อมแคปชั่นกำกับว่าความฝันที่ไม่กล้าฝันวันนี้ได้ลองทำแล้วค่ะขอบคุณ Dream Team ดาวินางงับประทับใจมากๆวันนี้ไปเจอกันใน แอท ดาวิกา Channel สิบแปดจุดสิบห้า นะคะรับรองมงลงแน่งานนี้ทำเอาหลายคนสงสัยว่าทำไมสาวใหม่ถึงไม่กล้าฝันลงประกวดนางงามทั้งที่รูปร่างหน้าตาสวยเป๊ะแบบไร้ที่ติขนาดนี้ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเฉลยเหตุผลผ่านช่อง YouTube ดาวิกา Channel ให้ฟังว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าดาวิกาเนี่ยเข้าวงการมาครั้งแรกเนี่ยขอเป็นนางงามนะไม่ได้เป็นนักแสดงนะคะช่วงนั้นช่องเจ็ดเป็นยุคของคุณแดงสุปรางเปรมปรีนั่งตรงข้ามกับคุณแดงเลยคุณแดงก็ถามว่าอยากทำอะไรอยากประกวดนางงามหรือว่าอยากเล่นละครนี่ก็มั่นหน้าตอบเลยค่ะหนูอยากเป็นนางงามคุณแดงเลยบอกให้ลุกขึ้นแล้วก็มองตั้งแต่หัวจรดเท้าดูทรงว่าเด็กคนนี้จะประกวดนางงามได้ไหมผลปรากฏว่าคือขาไม่เต็มขาโก่งขาเป็นนางแบบค่ะไม่ได้เป็นนางงามคุณแดงก็บอกให้ไปเล่นละครเลยสรุปไปประกวดนางงามไม่ได้เพราะขาถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งสาวที่ทุ่มเทเวลาในการดูแลสุขภาพและรูปร่างตัวเองแบบสุดๆสำหรับนางเอกสาวร้อยล้านใหม่ดาวิกาโฮเน่เพราะไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาใส่ต่างก็เรียกกระแสฮือฮาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่าสุดใหม่ดาวิกาก็ได้แพ็คกระเป๋าไปพักผ่อนรับลมหนาวที่เขาใหญ่ซึ่งภาพที่ทำให้ละสายตาไม่ได้เลยคงหนีไม่พ้นเสร็จภาพที่เจ้าตัวสวมใส่เสื้อแขนยาวตัวสั้นแอบเผยความเซ็กซี่ด้วยการโชว์หุ่นสุดเป๊ะคู่กับกระโปรงจิ๋วเห็นแล้วใจสั่นทันทีงานนี้แฟนๆต่างเข้ามากระหน่ำไลค์และพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าจุดนี้โฟกัสที่อื่นไม่ได้จริงๆนอกจากเอวอันบางเฉียบของใหม่ดาวิกาที่เห็นแล้วอยากจะขอเคล็ดลับกันรัวๆ